สวัสดีครับทุกคน
โอ้ยเขาไม่ตัด มายา
เออไม่หวัดดีเออไปครับวันนี้เรามาเล่น
เดี๋ยวกดเล่นกดเล่นกดเล่น
วันนี้เรามาเล่น map Specter ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเค
ผิดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดี
ยังชวนกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
วันนี้วันนี้เราจะมาล่าท้าผีนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาตายไปด้วยกัน
ล่าท้าหี
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิเฮ้ยไอ้กาย
เดี๋ยวกูช่วยเป็นคนตัดต่อให้ เดี๋ยวเอา
ไม่ต้อง
ไปตัดออกเลยตัดตัดเมื่อกี้ออกเลย
เสียงพูดคำหยาบ
เออ
เอาเสียงเอาเสียงตอนที่เวลามึงเผลอพูดคำหยาบใช่ปะก็ตื้อตื้อตื้อหรือไม่ก็บี้เสียงมา มาที่ไหนกันครับเนี่ยนี่มันพิพิธภัณฑ์ร้างนี่
ไม่รู้กูจะรู้หรือ
เอ้า สกายอย่าแย่งอาชีพแล้วนะ
ไม่รู้ เฮ้ย
เออ
ไฟฉาย อ๋อ กูมีไฟฉายสามอัน
เอ้าไม่ใช่อ่ะไม่ได้มั่วล่ะ
กูมีไฟฉายสามอัน
ไอ้ตาเอา
เอากล้อง เอากล้องไปเปล่า เอากล้องไปเปล่า
เอามาอันนึงดิ
เอากล้องไปเปล่า ไม่ต้องหรอก
มึงเอาไฟฉายมาอันนึงดิ
นู่นอยู่ที่พื้น
เดี๋ยววะ
ไอ้ไฟ
ใครคุยกับผีอ่ะใครคุยกับผีอ่ะ
ไฟฉายคือรถกระบะนะคะ
อ้าว ไหนอะ
เฮ้ยนำนำหน่อยใครก็ได้นำหน่อยใครก็ได้นำหน่อยเราจะไปวัดอุณหภูมิ
สวยครับ
นี่ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
แล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบอกนะเว้ย
อุ้ย
อันแน่
ก็อย่างนี้ทะลุไปรถบ้านเราได้ปะ
เดินดูนะผีผีชั้นสอง
อ๋อไม่ใช่กระจก
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
หนูแขวนไปที่มอไซค์อะบะ
ผีห้องน้ำเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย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 
อีห้องขี้
พูดดีๆ
โอ้ย
เออตัวอยู่ข้างบนน่ะ เอ้า
โอ้ยผีมาผีมาผีมา
ผีมา
ผีอยู่ไหน โอ้ยเชี่ยแม่งดูจากทรง
เฮ้ยผีมาวิ่งวิ่ง
โอ้ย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 
เฮ้ยเรียมผีผี วิ่งผีกำลังวนไอ้ไก่วิ่งไอ้ไก่ผีกำลังวนไอ้ไก่
อู้อู้อู้ อู้อู้มันดัก มันดัก อ้า กูตาย กูตายกูจะตายไปเลย อย่าอย่าไปกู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 
นี่อย่าอย่ามองอย่ามองมันดิ
ไปกู มาดิ
วิ่ง
มึงมาดิ
วิ่ง
มึงมาดิ อ่ะ
เราดูข้างหลัง
ไอ้สัตว์ ตายกันเป็นผีเลยเฮีย เพิ่งมาได้ไม่กี่นาทีกูตายกันเป็นผีซะแล้ว จำเอาไว้ผีถ้ากูเป็นแวลไฮกูเป็นนักล่าปีศาจกูจะเป่าหัวมึงไปแล้ว กูจะเอาปืนเป่าหัวมึงไปแล้ว
เอาป้าซ่อมไฟเบอร์เหรอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตอนต่อไปไงเดี๋ยวเราตอนต่อไป
เจ็ดตู้ป้าอย่างเทพไอ้เหี้ย
อ้าวไอพอสอ่ะมึงตายเหรอ
ไม่ตาย
อยู่ไหนอ่ะ
เดินแยกไหนตาย
แต่กูอยู่ชั้นบนเนี่ยบอส
อันนี้ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่
ใคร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 
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กายมึงไม่เห็นกูหรอกกูอยู่ข้างหลังมึง <laughs> ไม่มีกูหายตัวหายตัวเพราะกูเป็นผี
ไม่ใช่สกายไม่ใช่สกายเจ๊แล้ว
หายตัวเพราะกูเป็นผี
ไหนไอ้บอสไว้
ไอ้พอสอยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
หันไปทางขวา ทางขวาไอ้พอสอยู่นู่น
เอ้ยตรงนี้ไม่มีวิญญาณ
เอ้ยพอสเจอหลักฐานที่หนึ่งยัง เจอหลักฐานที่หนึ่งยัง
ยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอ
เจอห้อง
แล้วใครที่คุยกับผีไปปะเนี่ย
เจอห้องผีปะเนี่ย
ใครเอาไป
ฮะ
ใครที่คุยกับผีไปอ่ะกล่องวิญญาณ
เครื่องวัด ไม่นะ ที่
ใครลงมา
ตรงนี้ไม่มี
อุณหภูมิติดลบปะ
เอ้ยนั่นมันก็ไม่ใช่ห้องนี้นี่ ห้องไหนวะ
เฮ้ยอย่าวิ่งกันดิอย่าวิ่งกันอย่าวิ่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีผีไม่ได้
แต่สกายเอาห้องนี้นะห้อง
ไม่มีผีนะครับ
ห้องนี้จะสเกตบ่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บน้ำแล้วใช่ปะ เก็บน้ำสกปรกอะเก็บยัง
ยัง
มาหาดิ แต่กูจำได้นะว่ากูเก็บไปแล้วขอไปดูก่อน เอ้ยกูเจอแว่นแว่นสกาเลตด้วย
ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะ
เอ้ย
อุ้ยเสียงอะไร
เสียงเสียงอะไรอะ
อะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยไอพอสไอพอสมานี่ดิไอมันตรงห้องตรงกลางที่กูตายดิ มันมีแว่นแว่นไอ้ม่วงๆอยู่อะแว่นม่วงอะมึงหยิบไปดิ เฮ้ยมึงเดินผ่าน
ไปหยิบไปไม่ได้
อยู่ข้างล่าง
รู้แล้วไปไม่ได้ของมันเต็มแล้วเนี่ย มันทิ้งไปฉายอีกก็ เลย
เออเก็บไว้ไกล มันเพิ่งมีประโยชน์ก็ตอนนี้นี่แหละ
อ๋อเหลืออันนี้
เว้ยข้างนอกฝนตกน้ำท่วมเว้ย ข้างนอกฝนตกน้ำท่วม เออมันผีเนี่ยงูออกมาอยู่เลย
ไม่มีที่คุยกับผีเหรอนะจะกลายเอาไปปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปดูให้มันมีอยู่ที่รถเปล่า
เฮ้ย
ดู อ้าว อ้าวภารกิจครบหมดแล้วเหลือเหลือแค่หลักฐาน เอาเอาเอาเฮียเออมันต้องหาหลักฐานพบหลักฐานที่หนึ่งหลักฐานที่สองสาม
กายผีมาอีกแล้วสกายสกายผีมาอีกแล้ว
กินแล้ว
เฮ้ยสกายผีมาแล้ว
กายผีอยู่นู่นผีอยู่นู่น เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอไอ้ดำเมื่อกี้กูเจอไอ้ดำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไง
เอาก็เก็บสิครับ
สกายสกายส่องไฟนำหน้าได้ไหม
มันก็เดินตามมันแล้วส่องไฟให้มันดี เฮ้ยข้างหลังอะ
ด้านหลอนแล้วเนี่ย
เออ
ดีดีขนาดนี้มันคือไม่ฝันร้ายเนี่ย
ยังไม่เจอห้องผีเลยอะห้องผีมันอยู่ไหนอะ
เออเรายังไม่เจอเลยเนี่ย
แต่หลักไอเนี่ยเอออะไรวะข้อมูลที่รถอะครบหมดแล้ว เหลือแค่ระบุประเภทของผี ว่าเป็นตัวเชี่ยอะไร
ถามเราในมือก็ได้ตอนนี้
เนี่ยเสียงเปิดเอ้ยผีมาโชคดีนะครับ ไอ้กายเดินตามไอ้พอสไปส
อยู่ข้างหลังอ่ะไกลขึ้นมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ิ เตอืออือเกอือเก อือเกอือเก อือเกอือเก อือเกอือเกไอ้กายวิ่งเร็วมันตามมึงมาแล้ว วิ่งตามมึงมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับกลัวจังเลยอ่ะกูกูตายแล้วอ่ะกูไม่กลัว ไอ้กายวิ่งเร็วไอ้กาย ไอ้กายผีตามตูดมึงเนี่ย อย่าหันกลับไปมองอย่าหันกลับไปมอง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนหายแล้วหายแล้วหายไปแล้ว ไม่วิ่งมองนะเดี๋ยวเราจะกลายไปก็วิ่งไม่ไม่มองไม่ไม่มองเลย
เนี่ยนักวิ่งนักวิ่งมาราธอนเลยเนี่ย ตกใจ
ไฟบ้านนี้มันเปิดไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
เปิดได้เว้ยแต่แต่แค่พวกเราไม่ได้พวกเราไม่ได้สั่งเขาเอา
เออไอ้เหี้ยใช่ เอ้ยแล้วผีผี
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผีดูจากทรงมันเป็นประเภทอะไรวะ มันไม่มีหลักฐานเลยเลยอ่ะ
ก็เป็นผีพวกน้ำไงมึงเก็บน้ำ
มันต้องมีห้องมันต้องมีห้องนี่ไงคาเอา
มันก็เป็นพวกผีน้ำไง
ผีก็ไม่ได้อยู่ห้องนี้
เก็บน้ำเน่ามามันก็เป็นพวกผีน้ำไง
ไม่ใช
ผีไร้ตัวตน
่ ไม่ใช่ กายมึงไม่รู้เกมนี้มึงเพิ่งเล่นอย่าอย่ามั่วคนชำนาญเขาเล่นกัน
เรารู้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 เราเล่นไก่บูมาเยอะ
เออ ชายชาตรีเขาเล่นกัน <laughs> ชายชาตรีเขาเล่นกัน
ทุกเพลงชาชาตีไม่เกี่ยว
แล้วก็แบบใส่ใส่เอฟเฟกต์ผู้ชายแบบ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
มันจะเวลามาเล่นเนี่ย
อันนี้ทางเดิม
ไม้วนกลับมาห้องนี้ประตูวิดีโอ
ช่างหัวแม่มัน ไปไหน
เฮ้ย
ไอ้ไอ้กายเข้าห้องเข้าห้องมาไอ้พอสอยู่นี้
อืม เขียนไม่ติดแล้วตกใจหมด
โอ้ สัตว์
วันนี้ก็ไม่มีอ่ะน่ะ
เออ
ห้องไหนวะ
ไม่มี
ห้องหรือเปล่า นี่เปล่า
ไม่มี ไอ้กายอะมั่วไอ้กายรีบเดินไปเลยพอดไปแล้ว เร็วๆ ไอ้อ้วน
อย่าไปดูนี่
<laughs> มึงมึงมึงก็ดูมึงก็ดูตัวมันดิ <laughs> ดูตัวมันดิ
เราก็ไม่ต่างอะไรกับมันหรอก
<laughs> เออเหี้ยกูเป็นตัวเดียวกับไอ้กายนี่หว่า
ตัวเป็นยังไง
ไอ้กูบังหน้ามึงอยู่เนี่ยกูบังหน้ามึงอยู่
เฮ้ยกระดูก
อยากทะลุกำแพงว่ะ ทะลุกำแพงไปเลยอะ แต่แม่งเกมนี้ทำไม่ได้ไงเป็นผีแล้วทำไม่ได้
เฮ้ย
โมชิโมชิไดโชบุเดตกา
ไก่ เฮ้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เฮ้ยห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
อันนี้หลักฐานที่หนึ่งอุณหภูมิแช่แข็ง
อุณหภูมิแช่แข็งอุณหภูมิแช่แข็งไอ้กายกดเจกายกดเจ นั่นแหละมันจะมีให้อยู่อ่ะแล้วที่มันเป็นโน้ตอ่ะแล้วมึงก็กดรายงานผีอ่ะ แล้วอันพบหลักฐานหลักฐานที่หนึ่งอุณหภูมิแช่แข็ง เฮ้ยมันมามันมาไอ้กายเลิกก่อนเลิกก่อนพอดเลิกก่อน เดี๋ยวดูให้
อยู่ไหนวะเนี่ยแม่งก็มืดก็มืด
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ อ้าว
เอ้า
กูไก่เพราะตาย
ตาคู่เลยเหรอ
เราเรารอด เรารอด
อ้าว พี่กายเขาเป็นไรอ่ะ เออเซตเจียวทูตัวสีหมอซ้อก่อนอะไรใคร อุ้ย ของของตกหมดเลย
กูก็กลายเป็นผีเลย
มึงก็เดินมาที่เดิมเลยกายเดินมาที่เดิมกูอยู่กับไอ้พอสมัน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หลักฐานที่สอง
หกสิบห้าอายุหกสิบห้า
อุ้ย
อ้าว
แล้ว ไอ้กูเดินไปที่เดิมกูต้องเดินไปไหน
ตายหมดเลย
อ้าวหลักฐานที่สองคือ
หลักฐานที่สองคือไอ้นี่
อ้าว
อ้าวกล่องอันจบแล้วเราตายหมดตามมันตายหมดทั้งบ้าน
อ๋อกล่องวิญญาณ
เออหลักฐานที่สองกล่องวิญญาณ
อ๋อปีศาจ
เอาสกายไม่ได้เหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
มาหรอกก็เราจะโทร
อ้าวไอ้กายมึงออกจากโทรเออมันไม่เล่นละ